ครับ
หลายคนแบบเข้าใจแฟนเข้าใจผิดว่าเราทะเลาะอะไรกับพี่แก้มหรือเปล่า
พี่แก้มออกมาพูดแล้วแหละ
อ๋อจริงๆไม่ได้ทะเลาะนะเป็นเรื่องการไม่ได้คุยกัน เข้าใจผิดผมว่ามันเป็นเรื่องเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิง ในย้อนกลับไปตอนที่เราอายุยังน้อยตัวผมเองก็เป็นเด็กงี่เง่าอ่ะเด็กผู้ชายที่เอาเหมือนจริงเหมือน งอนพี่สาวเอาแต่ใจและพี่สาวก็
ไม่ง้อ
เราไม่ก็เราก็ไม่รู้ก็ไม่มีใครพูดอะไรกัน
ก็ไม่รู้
เออ
ก็ไม่มีใครพูดอะไรกันก็หายหายหายแล้วสี่โพธิ์ดำก็ไม่ได้ทำ
เออ
ใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้มีการโคจรมาเจอกันก็เลยหายกันไปแล้วก็จะมีความตะขิดตะขวงใจถึงเรื่องนั้นอยู่
ว่าเขายังไงกับเรา
เขาว่าโอเคหรือเปล่าวะหรือว่าก็ ช่างเถอะมันก็มีความรู้สึกในใจกันอยู่แต่ว่าไม่เคยพูดกัน พอมาวันนั้นถ่ายรายการเนี่ย ก็เลยหยิบเรื่องเนี้ยที่มันอยู่ในใจเนี่ยมาพูดกันแต่มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรนะแต่มันเป็นเรื่องที่ค้างใจจริงๆแล้วเรารักกันมากอะแต่ก่อนอะ เราไม่ทำไมมันถึงหายไปโมเมนต์วันนั้นมันถึงหายไปก็เอามาคุยกันก็เลยแบบ เกิดสิ่งที่มันแบบ อันนั้นจริงๆอ่ะมันมีการพูดกันคุยกันก่อนที่รายการจะ on แล้วด้วยแต่ว่าในรายการเนี่ย คือเป็นการขอโทษออกสื่อเพราะเราก็เด็กลูกผู้ชายอ่ะเราควรจะแบบ ขอโทษพี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมเชื่อว่าแฟนๆคลับที่เป็นแบบ inside จริงๆอ่ะเขาก็น่าจะมองออกว่าความสัมพันธ์ของพวกเรา มันเป็นแบบไหนเพราะเขาติดตามถ้าคนแฟนคลับที่ลึกๆเขาจะติดตามเขาจะเห็นเลยว่าเอ้ยสีโพธิ์ดำแปลกๆนะไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย ตัวเราเองเราก็อยากให้แฟนๆเข้าใจด้วยแล้วก็อยากเคลียร์กับพี่แก้มพี่แก้มเขาก็โอเคตอนที่เราขอโทษกันที่ยังไม่ได้ออกรายการนะพี่แก้มเขาเข้าใจตัวผมเองก็เข้าใจพี่แก้มมากขึ้นพี่แก้มก็เข้าใจเรามากขึ้นแต่แค่ตอนนั้นน่ะ มันไม่คุยกัน
อืม
สุดท้ายอ่ะเอาจริงนะพี่น้องท้องเดียวกันอ่ะยังทะเลาะยังตีกันเลย
อืม
เราอ่ะนับภาษาอะไรใช่แต่เราอ่ะรักกันจริงๆเรารักกันจริงๆเพราะฉะนั้นเราคุยกันได้นี่แต่เราไม่ได้คิดถึงมุมนั้นในวัยนั้นนะเนาะ
ภาษา
มันเกี่ยวด้วยไหมว่าต่างคนก็ต่างฟอร์มด้วยแบบนี้
ความเยอะ
ต่างคนก็ต่างฟอร์มไหม ผมไม่ฟอร์มอะพี่แต่ผมแบบ
หรือว่าตัวแค่ไม่รู้ว่าแบบว่าเรา
หรือว่าเกรงใจว่าคิดว่าถ้าเกิดพูดแล้ว
ผมคิดผมน้อยใจผมน้อยใจผมแบบงอนน่ะผมงอนน่ะ
หรือที่ไม่กล้าพูดเพราะกลัวว่าปัญหามันจะบานปลาย
แล้วก็ไม่ แล้วก็ไม่อยากพูดแล้วก็คิดรู้แล้ว คิดไปเองว่าเดี๋ยวเขาก็เป็นอย่างนี้พูดไปก็ไม่ได้อะไรหรอกพูดทำไมวะเป็นทรงนี้พี่แก้มว่าแล้วทำไมแกไม่บอกฉันล่ะจริงๆมันอย่างนี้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  คือพี่แก้มสามารถอธิบายได้ในสิ่งที่เรางอน
อ่า
ทำไมเราเองเสือกคิดไปเองแล้วก็คือตึงกันไปอะไรอย่างเงี้ย
มันกี่ปีคะที่เรา
เพราะว่า
โห
แบบไม่ได้คุยกัน
คุยเจอกันคุยแต่มันมีอะไรแบบ
ไม่มีตะกิดตะขวง
ทำงานได้ทุกอย่าง
แค่ไม่ได้สนิทใจเหมือนแต่ก่อนตอนนั้น
ตอนนั้นใช่ตอนนั้นแต่ตอนนี้โห
โล่งใจแล้ว
เออ
100% โล่งดีมากแล้วก็ดีพี่แก้วก็บอกดีที่เราแบบต้องคุยกันนะงั้นเรา
คือวันนั้นก็คือได้มีการปรับทุกอย่างปรับจูนทุกอย่างวันหลังเราต้องอย่างนี้เราอะไรอย่าง
ทุกอย่าง ใช่ก็ทุกวันนี้ก็ยังคุยไลน์กันคุยไลน์บ่อยมากกับพี่แก้มไปต่างประเทศไปอะไรกันนะก็ส่งมานี่ฉันจะใช้ชีวิตแบบนี้แล้วนะ
เออ
ตอนนี้เธอยัง ตัวตั้มเองยังห่วงอะไรในตัวของพี่แก้มไหมครับเพราะว่าพี่แก้มเขา
เขาก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพ
โหตอนเนี้ยผมไม่ห่วงอะไรพี่แก้มแล้วเลยเพราะว่า ผมรู้สึกว่าพี่แก้มแข็งแรงมากบางทีการที่พี่แก้มไปเจออะไรแบบนั้นมาอย่างที่ทุกคนรู้อะ
จ้ะ
ในความโชคร้ายที่พี่แก้มไปเจอตรงนั้นอะ
อืม
ผมว่าจริงๆมันมีความที่ทำให้พี่แก้ม
แกร่ง
แกร่งขึ้นอีกได้เจออะไรที่แบบ มันทำให้เขาโตขึ้นแบบมากๆณวันเนี้ย เขาเจอ ปกติเขาเป็นคนปิดโลกมากไม่มีทางแน่นอนที่พี่แก้มจะไม่รับงานแล้วไปเที่ยวต่างประเทศไปดูคอนเสิร์ตบิยอนเซ่ผมไม่เคยเจอสิ่งนั้นแน่นอนแต่ในเขาเลือกที่บอกว่า ฉันไม่ต้องเหนื่อยขนาดนั้นบ้างก็ได้อะฉัน เอาเงินไปใช้หาความสุขแล้วกลับมาทำงานบ้างก็ได้
ปล่อยวางได้แล้ว
คือทุกอย่างพี่แก้มปล่อยวางได้แล้วแล้ว คำพูดเหล่านี้มันมาในช่วงหลังเนี้ยแล้วผมได้เห็นว่าพี่แก้มไม่เหมือนเดิมแล้วดีใจที่พี่แก้มได้แบบใช้ชีวิตบ้างเพราะพี่แก้มเขาจะอยู่ในกรอบตลอด
อืม อืม
แต่อันเนี้ยเขาได้ใช้ชีวิตแหละ
อืม
ทำงานได้เงินมาฉันไปหาความสุขใส่ตัวบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ ในช่วงที่พี่แก้วดาวดาวเรามีส่งกำลังใจอะไรไหมช่วงนั้นหรือมัน
ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ผมไม่รู้เลยด้วยซ้ำผมไม่รู้ก็ตามในรายการที่ผมเล่าเลยว่า
เออ
ไม่รู้แต่พอรู้ปุ๊บ และมันเหมือนสาเหตุว่ามันสะสมมาอาจจะเป็นเพราะเราด้วยหรือเปล่า
อืม
เราก็เลยไม่กล้าที่จะเข้าไปเพราะเราอาจจะเป็นทริกเกอร์ในใจเขาหรือเปล่าวะที่จะไปนู่นนี่นั่น
เออ
เราได้แต่อ่าน จากสารจากคนอื่นๆแล้วก็ได้แต่ดูข่าว
อืมอืมอืม ครับ
ว่าสิ่งกระแสสังคมที่เขาเจอแล้วก็เข้าใจ พี่แก้มว่ายังไงก็ได้แต่เป็นกำลังใจ
อืม
ให้อยู่ข้างๆแล้ววันที่ผมเจอเขาครั้งแรกในวันที่เขาเป็นหนักๆผมเดินเข้าไปกอดเขาแล้ว ผมช็อกไปเลยเหมือนแบบเขาเหมือนแบบ
โอเค
ไม่เขาไม่พี่แก้มไม่ได้เป็นแบบที่เรารู้จักอ่ะโหผมกลับบ้านไปผมแบบนอยมากผมนอยว่าผมทำอะไรลงไปว่าแบบรู้สึกผิดรู้สึกแย่มาก แล้วตัวเองก็เหมือนแบบเป็นเวรกรรมว่าแบบว่าเป็นแพนิคเองแล้วก็เข้าใจพี่แก้มว่าในสิ่งที่พี่แก้มเป็นอ่ะ
ว่ามันเป็น
มันคืออะไรแล้วตอนที่พี่แก้มทำกับเราอ่ะ ทำกับเราที่แบบเอ้ยนู่นนี่นั่นอาจจะมีจุกจิกตามภาษาผู้หญิงอ่ะ ตามภาษาผู้หญิงที่แบบจุกจิกนู่นนี่นั่นอ่ะผมก็เป็นเพราะผมเป็นอาการแพนิค
อืมอืม
แบบกลัวแม่งระแวงไปหมดอุ้ยนู่นไม่ได้นี่ไม่ได้
อืม
เข้าใจพี่แก้มหมดทุกอย่างเลยอยากจะขอโทษเขามานานแล้วแต่ไม่กล้าเข้าไปพูด
อืม
อืม
จนมีโอกาสตอนพี่แก้มเขาหายดีอ่ะ ผมเลยได้มีวันที่เขาวางได้แล้ว
ทิชชู่
วันที่เขาวางได้แล้วผมเลยมีโอกาสได้พูดกับเขา
อืม
ดูละครซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.